สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสาวมีกะสิพาน้องสาวเฮ็ดตำมะกล้วยตานีกินพี่น้อง
รู้สึกเปรี้ยวปากพี่น้องเหมือนน้ำลายจะไหลถ้าเอาถ้วยมาต้มคือได้แล้วถ้วยหนึ่งพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหล
อืม <laughs> มะกล้วยอันนี้กะน้องซุกซื้อให้อยู่อันตลาดหินหัวหน้าพี่น้อง เครือนี่หันซาวพันเท่าใดซาวพัน
เก้าพันสี่สิบบาทประมาณสี่สิบบาทพี่น้องผักขะแยงน้องโตเกียวเก็บมาพี่น้องสดๆใหม่ๆเลย
อืม เอาสิตำประมาณจักหน่วยเนาะ
นี่ห้าหน่วยพอบ่หกหน่วยอ่ะ
อืมหน่วยน้อยเนาะ
นี่ผักขะแยงพี่น้อง
ตำแซ่บละให้แล้วบ่อิ่ม
อ๋อตำใหม่ค่ะบ่แซ่บเลยเนาะ
น้องโหน่งว่าไปซื้อปลาแดกแซ่บมาให้น้องโหน่งก็ได้
อันนี้เราจะใส่นี่ด้วยไหมใส่มะม่วง
ใส่ซับใส่นำ
ใส่มะม่วงนำพี่น้องมะม่วงนี่กับบกเปรี้ยวแห้งแบบพอดีแซ่บเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวหวานแล้วก็ใส่กาบมะนาวนี่คุณว่านี่ใส่กาบมะนาว
อืม
แล้วก็ใส่พริกพี่น้องเออมีเพื่อนสิซับมากล้วยให้น้องตะเกียวชิลงมือต่ำด้วยครกละข้างของเฮานั่นเองพี่น้องนี่
อืม เดี๋ยวอันเบิ่งเครื่องปรุงเลยใส่ครกเลย
มาจะใส่พริกเลยบัดนี้ใส่พริกลงไปพี่น้องนี่ใส่ของแห้งลงไปตำก่อนนี่ตามด้วยพี่ชู
ใส่ทุกอย่างเลยน้ำตาลใส่เกลือน้ำยาเพิ่นบ่แหละ
พี่ชูหนึ่งช้อนโต๊ะพี่ตาลก็หนึ่งช้อนนี่เพราะว่าถ้าเครื่องบ่ถึงเราต้องใส่แบบเครื่องหลายๆเนาะ
อืม
เห็นเพิ่นตำแห้งใส่หลายก็ดีอีกพี่น้องเลยเป็นนัวกับน้ำตาลเพิ่นใส่หลายได้ตามอยู่ฮ้านค่ะ
แม่นแต่น้ำตาลต้องใส่หลายๆเนี่ยเพราะว่ากล้วยหั่นต้องตำออกหวาน
ใส่อีกเนาะ พี่พี่ชูอีกนิดนึงนะ
อืม
น้ำตาลอีก
นัวๆได้อยู่ร้านเพิ่นตำค่ะ
โอ้ยพี่น้องเลยอย่าว่าแต่อันคือเฮาน่ะกินนัวหลายอยู่ฮ้านเพิ่นตำแห้งใส่หลายอหลีเพราะว่าเฮาใส่เปรี้ยวมักนาวหลายเด้เฮาก็เลยต้องใส่หวาน
อืม
บ่แม่นว่าเฮาปรุงหลายแต่ว่าเฮาอันใส่เครื่องหลายซื่อ
แต่ว่ากาบมะนาวเรายังเผาใส่เด้อยังส้มโพด
ๆยังได เฮาต้องตำของที่อันเพิ่นแห้งก่อนของมันแหลกก่อนตำไปค่ะโอ้โหแค่นี้ก็รู้สึกถึงความอร่อย
อืม
ยังบ่เละครับ
<laughs> เครื่องเยอะๆเนี่ยอร่อยนะตำข้าวปุ้นคือกันได้ต้องใส่เครื่องหลายๆแบบนี้แหละตำข้าวปุ้นแต่ว่าห้ามตำหลายบ่แซ่บตำหลายค่ะมือขึ้นบ้านใหม่ค่ะเอ้ยมีเอ้ยหน้าบ่ให้ตำข้าวปุ้นให้กินแน่น้องโตเกียวบ่ได้ตำหลายตำข้าวปุ้นยิบหนึ่งพี่น้อง
อืม กินก็บ่อิ่มบ่แซ่บ่อะ
แซ บเพิ่นเว้านะไปตำให้อีกแน่วะตำคกสองมาบ่คือเก่า
<laughs> ตำน้อยผัดแซ่บ
อืมตำน้อยอะเครื่องมันถึงมันเลยแซ่บ
อืม
โอ้น่าจะเผ็ดนะพอแล้วไม่อยากตำแหลก
เอาแรกๆรู้ละ ว่ามะกล้วยนี่มันต้องออกเผ็ดนะ
อ๋อ มันเผ็ดอยู่แล้วพอเราตำมะกล้วยอีก
ใส่อีกใส่อีก
มันเผ็ดแห้งเดี๋ยวเอากล้วยมาตำก่อน เอ้าเกลือยังไม่ได้ใส่
อืมใส่เกลือนำ
ใส่เกลือก่อน
ตำแรกๆเลย
ไม่อยากใส่เยอะนะกลัวมันเค็ม พอไหม
พอแล้ว
ปลายช้อนนะ
เวลาเราใส่เกลือให้เพิ่นแหลกไว้หั้นนะ
หกละครั้ง <laughs>
อืมเฮาก็บ่ได้กินดุพี่น้องโดนๆกินเทื่อหนึ่งได้ตำมะกล้วย
อืม
นี่
มา
ร้านลูกไม้
ป้าหกหน่วยเด่น
ร้านลูกไม้ขายตำกล้วย
ร้านลูกไม้
ลูกไม้หมายถึงเสื้อ
เสื้อสองคนเลย
อ้าว เสื้อลูกไม้ อ้าวเรียบร้อย
มาเอามาใส่บาน
อ้าวตำแรกๆเลยมะกล้วย
เตรียมรอความแซ่บได้เลย
มะกล้วยต้องตำมุ่นๆจะแซ่บ
กลืนน้ำลายท่า
พออยู่บ่ใส่หมกม่วงอีกหน่อยหนึ่งบ่
แม่นสิใส่มะมะม่วงอัน ให้ตัด
พออยู่บ่มะกล้วยนี่
เปรี้ยว เอ้า
พอแล้วเนาะตำหลายบ่แซ่บ
จะว่าหกหน่วยวะ พอแล้วบัด
เพิ่นตำขายยังใส่เฮาสองหน่วยหนึ่ง
อืมหกหนึ่งสองหน่วยใส่ให้
ว้า นี่เนาะเอี่ยวได้พี่น้องเพิ่นขายห้าสิบบาทอยู่ริมโขงเฮากินนะกินมาบ่อิ่มเนาะ
อืม
ตาใหญ่ก็ท้อง
โอ้ยว่ะ ใส่จักห้าหน่วยนี่ห้าหมากนี่พี่น้องห้าหน่วยห้าห้าลูกซะน้องโตเกียว
อืม ถ้าแซ่บเราจึงตำกินใหม่เนาะ
อืม
อืม มันน่าจะแพง
ลิ้มลองปลาแดกสูตรใหม่
มันน่าจะแพงนะกรณีไทยนะ
มันแพงยามแล้งมันหาบ่มี
อืม
ฝนฝนเริ่มตกแล้วก็ได้แล้วนี่ค่ะ
เราได้ธุรกิจใหม่แล้วนะเราจะเอากล้วยตานีมาปลูกอีกเขาปลูกเนี่ยกันสามต้นนะน้องเนาะ สามต้น
อ่ะใส่มะม่วงแล้วเด้อบัดนี้
พอบอก
พอแล้ว ลายขยันสุ่มโพด
คนตำย้านบ่อิ่ม
<laughs> เอามุ่นๆเลย มันจะได้อร่อย กล้วยตานีนะคะอร่อยอร่อยค่ะ
ซื้อช่วยหน่อยค่ะพี่ๆโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ <laughs>
<laughs> อืมมันกระทบกับน้ำ อืม น้ำลายไหล
เหมือนกล้ามจะขึ้นเลยนะข้างนี้อ่ะเปลี่ยนข้าง
มาเปลี่ยนมือมา ตำให้กาบมือมัน ที่จริงนะมันเป็นต้องเป็นครกอันนั้น
เนาะคก
ครกซักสากอะนะเป็นตำมันแหลกไว
คกอันคกทรายนะพี่น้องคกซาซา
อืม ตำไปตำมาไปเต้นเข้าตา ให้เลยแหละ
ใส่ปลาร้า
เขย่าแล้วบ่
เขย่าแล้ว นี
สองช้อน่ สองช้อนก่อน
สองช้อนก่อน
สามช้อนเลย
สามสามช้อน
แน่ใจนะ
แน่ใจพอ
พอสามช้อนได้
เดี๋ยวตำให้เข้าเครื่องแล้วเราจึงใส่มะนาวตบท้าย
จริงเลย อืมว้ายระวังกระเด็นเข้าตา
อืมระวังเข้าตาเลย
แทนที่แทนที่จะได้กินอันนี้
โอ้น้ำลายแตกจั่วๆเปลือกมะนาว
จะแตกตรงนี้ก็พอนี่
เปลือกกล้วยอ่ะ
อืมเอามาใส่เลยมะนาวเฮา พี่น้องใส่มะนาวลงไปนี่ ต้องเอาทั้งเปลือกแบบนี้อืม มา ยกยวกยกยวกโรดบาน โอ้สำนี่ประมาณร้อยหนึ่งคนได้นี่พี่น้อง
อืม
หนึ่งร้อยบาท
จิ้มกันเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาอันกาบมะนาวนำ
อืมโอ้ยน้ำลายไหลยันไหลลงโคกดิ
เป็นยังไง
อืม
เปรี้ยว ใส่อะไรอีก ใส่ปลาร้าอีก
ผู้ขาดปลาร้าหน่อยหนึ่ง
อืมใส่ปลาร้าอีกเนาะ
อืมอืม เอาปลาแดงเหมือนบอก
อืม
ใส่ช้อนหนึ่ง
อืม โอเคเพิ่มความกลมกล่อม
อืม
หอมมาก
ได้แล้วบาดนี้เทเลย
นี่ละ
ละ
มา มาจ้าพี่น้อง เราจะเทแล้วมากินด้วยกัน อือหือ
ไหลๆเลย แปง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 
ให้เคาะเนาะ
มาพี่น้องมาลงมืออันนี้
กินได้ก่อนฝนสิตก
อืม
ว้าฝนมาละเอากินกิน
อ่ะ
มามาตั้งกล้องไว้
มา เอากล้องหน้าละ
สบายดี
สบายดีพี่น้องอีกรอบนึง
อย่าลืมสบาย
ลืม
เฮ้ยพี่น้องเลยมืดผลมาแล้ว
มาลงมือเลยแบบนี้
ซีมดูน้องน้อยแซ่บเพื่อเขากินมื้อนั้นบอก
มา
อือหือ
อืมพอดีเลยบ่ได้เค็มเลยได
ป้าไปเปิดขาย
อืม ไปจากงานแข่งเรือไปขายตำกล้วยทานี
แซ่บน้ำปลาร้าน้องโหน่งไปซื้อมา
ขายดีที่สุด
แม่น
ปลาร้าต้มสุกนะ
มันต้องเป็นน้ำปลาร้าแซ่บได้จังจำแซ่บ
บ่เคยกินใส่แซ่บขนาดนี้จะเชื่อ
อืม
อืม อืม อร่อยมาก
อืมอืม
สุดยอด
พี่น้องมาดำนาซอยแล้วสิตำกล้วยทานีชุกินพี่น้องยังอยู่หลายอยู่
เกือบสมัครแล้วบ่เอ่ย
<laughs> อ่อยอีกละ
มากล้วยชะนี
อืม
พี่น้องสาว
แล้วก็มาเคาะ
อืม
สุกเก็บใบมะนาวมา
อืม
มาบานนี้เอ้ยมีมักใบ
ระวังจามเด้อ
แอะ <coughs>
มะนาว ใบมะนาวก็ถึกบงกิน
อือหือ
สิสมัคร
หนูจะต้องยำใส่นี่เด้อ
สิสมัคร
กับมะนาวมันสิแซ่บเด้อที่ลอง
โอ้มีในแก่เนาะมีเนาะ
อืม
อือหือ
อืม
กินกับผักขะแยงเด้อพี่น้องนี่
น้องโหน่งบอกว่าเอ้ยมีเจ้าลองซิมกินผักสะแงงเพิ่นว่า
นัวกินแล้ว
แซ่บว่าสิลองเด้อพี่น้อง
ฮะ แซ่บได้หอมเมื่อกินกับมะนาวก่อน
อือหือ
สมัครนะ
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
ไม่หวานต้องระวังอยู่ผู้เดียวห้ามกินเลยไม่หวาน อย่าสมัคร อืม
อืม
มาแล้วพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บอะไร
ระวังอีดีพี่น้องอ่ะ เขาบ่ค่อยกินเนี่ย
มะกล้วยสดมันเลยสุ่มแห้งเนาะ
บ่
อืม
ปกติที่เพิ่นห้อยขายตามหันแคมทางมันเหี่ยวหลายมื้อ
แม่น
อืม เคี้ยวเปลือกมะนาวแห้งแซ่บ
อืม
มันสิดับความอันอันนี้เนาะของมะกล้วย
แม่นแม่น
อืม
กาบมะนาวนะต้องเอามะนาวสดกาบที่มันแข็ง
แม่นมันจะได้หอม
มันสิกรอบมันสิหอมมันสิบ่ขม
อืม
คันไผบ่บ่ค่อยกินดุนะพี่น้องระวังสมัคร
อืม
เกือบสมัครทุกคำแถวสุก
สามีมักกินนะ บอกขนาด
ต้องค่อยๆกิน
<laughs>
เนาะ เน้นสมัคร
อืม
ห้ามกินไว
ยำใส่กาบมะนาว
อืม น้อยยำมันกับมะนาวแซ่บ
อืม
ใบมะนาว
มันมันเข้ากับใบมะนาวกับกาบมะนาว
อืม อืม อือหือ ตำขายพอได้เนาะ
ได้
ไป
ใบมะนาวหอมขนาด
ไปขายงานแข่งเรือ
อืม
กับขายขายตามข้าวปุ้นเนาะตามกุทานีเนาะ
แซ่บ
ใบมะนาวแป้นน่ะมันหอมเนาะ
อืม
หอมกว่ามะนาวธรรมดานั้น
แม่น แซ่บ
อืม
มะนาวธรรมดาบ่อยู่หลังเด้อ
อืม
บ่ไปเก็บเอา ได้หลาย ใบมันพี่น้อง
ใบอ่อนนะแซ่บ
อืม
คันบ่เผ็ดคันบ่เผ็ดผบ่แซ่บตำมะกล้วย
กินกับใบมะนาว แม่น
ผักขะแยงก็เข้าได้
หึ
ผักขะแยง
อืม
อือหือ
อือสิแม่ไหวไปทางอื่นจบดีค่ะพูดลูกทางหลังพู้น คือสิบ่วิด
อืม
อืม
อร่อยอะแซ่บเวอร์
น้องๆให้กินเผ็ดบ่ได้
อยากขอไปกินน้ำแล้วตอนนี้
อืม
สดน้ำไหม
น้ำมันเพชร
ตักมะนาวเนาะเข้ากัน
อืม
อืม
ถ้าเขากินเผ็ดบ่ได้ค่ะเป็นน้ำยาสีฟัน
บอก
ยาสีฟันมันแห้งอะมันเผ็ด
อืม กินน้ำแล้วให้แล้ว
<coughs> ยอมรับว่าเผ็ดอีหลี
อืม
ตำข้าวปุ้นมันนั่นก็แซ่บแซ่บเผ็ดแบบนี้แหละ
อืม
แก้เผ็ด
ก็คือแล้ว
อืมใบมะนาวพี่น้อง
บ่เผ็ดผัดบ่แซ่บ
อืม
บัดเผ็ดผัด
อืม คนตำขายเพชรตัวนี้อีกเนาะแดงเลยท่านตัวนี้สั่งของเราบุฟเฟ่
เผ็ดเผ็ด
อืม
กะบ่ถือพี่น้องเผ็ดแห้งนะบางเทื่อก็บ่เผ็ดแห้งบางเทื่อก็เผ็ดแห้ง
แม่น บางเทื่อมันเทื่อบ่เผ็ดบ่เผ็ด
อืม
รู้แล้วบัดนี้บ่ได้หลายเนาะ
อืม
เผ็ดมาก
ยังพอจะได้ตำอีกอยู่ดอกพี่น้องซื้อมาตั้งว่า <laughs> ครึ่งเครือ
มันสุกซื้อให้เป็นเครือเลยพี่น้อง
อืมยังบักหลายๆ
หลายหวี
โตเพิ่น
เก้าพันเนาะอีกร้อยสามสิบเพิ่นว่าหวีอันสิบพัน
ซาวพันก็ประมาณสามสิบบาทสามสิบห้าบาท
เขาซื้อเพิ่นคกละหกสิบ
เนาะซื้อเพิ่นคกละหกสิบบาท
อืมตอนนั้นห้าสิบขึ้นอีกแล้ว
อืม
หกสิบ
เพราะว่ากล้วยหายากเลยขึ้นราคาแล้ว
กล้วยหน้าแล้งเพิ่นว่าค่ะ
อืม
อืมเรื่องแซ่บมาแซ่บพอดีเลยความเผ็ดความนัวความหวาน
น้องน้อยไปลี้ให้นะพี่น้อง
เพิ่นกินเผ็ดบ่อยากได้เด้
อืม
มะม่วงก็แซ่บๆพอดีหวาน
อืมเริ่มสุกหมดแล้ว
อืมทุกวันเนาะเก็บพอตู้ไว้นำยามแมงอันมันเจาะหนังมา
อืม
เนาะ
นั่งกินแล้วเน่าอืม
ค่อยๆกิน
อืมลงมา
จักหน่อยฝนก็ไหลแล้วนี่พี่น้อง
อืมเพื่อนนี่ท่านมันไม่ของคนเนาะ
หมอแม่นแบบนั้นเด้อพี่น้องเพชรกินน้ำก่อน
เอ้าไปเทื่อละคนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> หายตัว
อายตัวแล้ว
คนตำเผ็ดแล้ว
อืม
อืมน้ำเอาไว้นี่โหยืมจับมาบอกไปกินยาก่อน
หายตัวเทื่อละคนเทื่อละคนแล้วเสร็จบัดนี้
คือกินสามหน่วยพอเนาะ
ตอนนี้จังมา
หก
หก เผ็ดสิถอยเพราะคือว่ายังแซ่บอยู่ <laughs>
อืมแก้เผ็ด
บางเทื่องงผู้เพิ่นกินเผ็ดนะพี่น้อง อืมเพิ่นคืออัน เก่งเนาะ
บ่เท้าค่ะตำมะกล้วยเพิ่นสดใส่คำบางใหญ่บางใหญ่
เนาะ อืมแค่เพิ่นนั้นแบบ
มีแต่พริก
มีแต่พริกแดงๆ
เห็นอยู่เพิ่นกินนะป้อ
เห็นบ่
อึ้ง
ราชินีพริกเห็นบ่
อืม
กินพริกเป็นหน่วยเลย กินหวานแต่กับบ่เผ็ด
อืม
เผ็ดแต่ว่าเผ็ดน้อยคือไทยค่ะ ตอนยังน้อยแหละ ยายเพิ่นว่าว่าใครกินเผ็ดได้แล้วเก่ง เพิ่นเลยอยากเป็นคนเก่งเพิ่นเลยกินพริก
อืม
หัดกินพริกไปเรื่อยๆ
บะ อืม
กินพริกได้หลายบัดนี้บ่เผ็ด เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยอยู่แต่ปากเออปากเฮาเนาะ
อืม
แต่ว่าลำไส้
แต่ว่าทางในกระเพาะนะ
ไม่ดี
ฮ้อน
อืม
อืม
กระเพาะบาง
ฝนมาแล้ว
อืมมาแล้ว
ฝนไล่แล้ว
อืม เอาขอตัวหนีผลกันเด้อพี่น้องยันปบบ่ทัน
อืม
อืมไป
ไปนะพี่น้องลาไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดีฝนมาแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย